หลังจากสอนเอาบอลขึ้นท่าที่แล้วไปแล้ว มีน้อง ขอท่าอื่นมาด้วยก็ เดี๋ยวท่านี้แล้วกัน ท่านี้ใช้เวลาเราจะเอาบอลขึ้นมาเดาะหรือ จะไปเก็บบอลมาทุ่ม ท่านี้ไม่รู้ชื่อเรียกมันเรียกว่าอะไรแต่ว่า ทำตามสมัยอเล็กซานโดเดลเปโรเล่นอยู่ จูเวนตุส ก็เป็นอย่างนี้ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเคล็ดลับกัน อย่างแรกนะครับขาหลัก ขาหลักคือขาที่ไม่มีบอล ต้องอยู่แนวแนว เฉียงถ้าดูจากแนวนี้ก็คืออยู่ข้างบอลแต่เอียงนิดนึง ถ้าจากข้างหลังก็อย่างนี้ ดูจากข้างหลัง เอียงขาเข้าไปนิดนึง ประมาณนี้ครับ ถ้าจากด้านข้างก็ ระยะนี้ ถ้าจากด้านหน้าก็ ระยะนี้ เอียงขามันชี้ออกไปเพื่อให้ลูกบอล เราใช้ขาแค่ขานี้ตบ คือโต๊ะส้นศอกเพื่อให้ลูกบอลมาโดนตรงนี้ โดนตรงนี้แต่ตรงนี้มันจะผ่านไปเลยถ้าเราจังหวะที่เรามาปุ๊บกระดกพอดีมันก็จะ ขึ้นอย่างนี้ครับ นี่ ก็มาดู อันนี้เอง ก็น้องๆลองไปทำตามดูนะครับ